วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการสร้างเว็บไซต์ขายสินค้า digital product นะครับ ซึ่งสำหรับการสร้างเว็บไซต์ที่จะสอนในวิดีโอนี้นะครับ เป็นการสร้างเว็บไซต์ฟรีไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนหรือว่าค่าใช้จ่ายรายปีเลยนะครับ แล้วคำถามระบบเขาจะได้อะไรจากเรานะครับสำหรับผู้ให้บริการระบบทำเว็บไซต์ฟรีนี้นะครับ เขาจะได้รายได้ก็ต่อเมื่อเราขายสินค้าได้นะครับ โดยเขาจะเก็บค่า transaction ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราขายสินค้าได้นะครับ แต่ถ้าเราขายสินค้าไม่ได้เขาก็ไม่เก็บเงินจากเรานะครับ ลองมาดูที่ pricing นะครับ เห็นว่าเขามี สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกก็คือ free forever นะครับ โดยเขาจะคิดค่า transaction fee ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเขาจะคิดก็ต่อเมื่อเราขายสินค้าได้นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าอะไรแอบแฝงนอกจากค่า transaction fee นะครับ ซึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ขายสินค้า digital product นะครับ ก็จะไปขายสินค้ากันที่ Etsy นะครับสำหรับการสมัคร Etsy ตอนนี้นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราลงรายการสินค้านะครับ ก็จะมีค่า listing fee ด้วยนะครับ ที่สำคัญเรายังถูกเสี่ยงที่จะโดนปิดร้านแบบไม่รู้ตัวอีกนะครับ แต่สำหรับการสร้างเว็บไซต์ขายสินค้าบน payhip เนี่ยนะครับ เว็บไซต์ร้านค้านี้ก็จะเป็นของเรานะครับ แล้วก็ที่ payhip เนี่ยนะครับก็ยังมี Marketplace เป็นของเขาเองด้วยนะครับ นอกจากสินค้า digital product แล้วนะครับ เรายังสามารถขายสินค้าที่เป็นคอร์สเรียนหรือว่าเป็นสินค้าทั่วไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการสร้างเว็บไซต์มาก่อนก็สามารถทำตามได้นะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นทำการสร้างเว็บไซต์ขายสินค้า digital product กับ payhip กันนะครับ โอเค ให้เราเปิดเว็บไซต์ payhip ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการใส่อีเมลของเราเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ ต่อไปก็คลิกที่ Get Start for Free นะครับ ใส่ชื่อของเรานามสกุลของเราเสร็จแล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Create Account นะครับ ต่อไปให้เราทำการใส่ชื่อร้านของเราเข้าไปนะครับ คลิกที่ Continue นะครับ คลิกที่ Get Start Selling นะครับ เขาจะให้เราทำสามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำการเปิดร้านนะครับ ก็คือ Add your first product นะครับ ต่อมาก็คือ Set up Checkout นะครับ สุดท้ายก็คือ Customize Store Design นะครับ โอเค ผมจะพักหน้านี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะไปทำการสร้างสินค้า digital product ของผมก่อนนะครับสำหรับสินค้า digital product ที่ผมจะขายนะครับ ก็คือ Planner นะครับ โดยเป็น Planner Canva Template นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสินค้า digital product นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์วิดีโอไว้ สอง ลิงก์ไว้ใน description ของวิดีโอนี้นะครับ โดยเมื่อเรามีสินค้าเราเราก็สามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โดยผมได้ทำการเตรียมรายการสินค้าของผมไว้แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ตามไปดูลิงก์วิดีโอที่ผมแนบไว้ให้นะครับ โอเค ผมมาที่รายการสินค้าของผมนะครับ นี่เป็น planner ของผมที่ผมจะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูในวิดีโอนี้นะครับ โดยเป็น planner ที่เป็น Canva Template นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ทุกส่วนนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการดาวน์โหลดหน้าปกของ Planner มานะครับ แล้วก็หน้าต่างๆของ Planner มาอีก สี่ห้า หน้านะครับ โดยให้เลือกหน้าที่มีรายละเอียดเยอะๆนะครับ โอเคมาที่แชร์นะครับ คลิกเลือกหน้านะครับ โอเคผมจะเลือกหน้าปกนะครับ เสร็จแล้วก็หน้าอื่นๆอีก สี่ห้า หน้านะครับ เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่ได้ทำการเตรียมไว้นะครับ แตกไฟล์ zip ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ เราก็จะได้ภาพ Planner แบบนี้มานะครับ โอเค เมื่อเราได้ภาพ Planner แบบนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปผมกลับมาที่ Canva นะครับ มาที่หน้า Home นะครับ เสร็จแล้วมาที่แอปนะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาเราจะเห็นว่ามี Mockup ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Mockup นะครับ ค้นหาคำว่า Hardcover Book นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกรูปแบบของ Hardcover Book Mockup มานะครับ โอเค ผมเลือกรูปแบบนี้นะครับ ต่อไปคลิกที่ Select นะครับ คลิกที่ Upload นะครับ เลือกไฟล์ที่เป็น cover ที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะครับ โอเค ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Select นะครับ คลิกที่ Upload นะครับ ต่อไปเลือกไฟล์ที่เป็น cover ที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะครับ คลิกเลือกไฟล์นะครับ คลิกที่ Next แล้วก็คลิกที่ Adjust Image นะครับ ปรับขนาดของรูปภาพให้พอดีนะครับ เสร็จแล้วคลิก Save นะครับ Save Mockup นะครับ ต่อไปก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค ผมจะเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับไฟล์อื่นๆนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อให้เป็น cover นะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ คลิกย้อนกลับไปที่ Mockup นะครับ คราวนี้ค้นหาคำว่า iPad Pro นะครับ เลือกรูปแบบ iPad ที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมเลือกรูปแบบนี้นะครับ คลิก Select นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Upload คราวนี้ไปทำการอัปโหลดไฟล์ที่เป็นหน้า Planner เข้ามานะครับ เสร็จแล้วเลือกหน้า Planner ที่เราได้ทำการอัปโหลดขึ้นมานะครับ คลิกที่ Next มาที่ Adjust Image นะครับ ปรับขนาดของรูปภาพให้พอดีนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ คลิก Save Mockup นะครับ เสร็จแล้วทำการดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด โอเค ผมจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นเพจหนึ่งนะครับ ทำแบบเดียวกันสัก สี่ห้า เพจนะครับ โดยทำการลบรูปเดิมออกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเพิ่มรูปใหม่เข้ามาแทนนะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็นเพจสองนะครับ โอเค เมื่อได้ไฟล์ Mockup แบบนี้มาแล้วนะครับ ผมจะทำการลบรูปภาพพวกนี้ทิ้งเลยนะครับ กลับมาที่ Canva นะครับ โอเค ผมมาที่หน้า Home นะครับ เสร็จแล้วค้นหาคำว่า ยู เอส Letter นะครับ คลิกที่ ยู เอส Letter Portrait นะครับ เลือกรูปแบบที่เราต้องการมาสักหนึ่งรูปแบบนะครับ โอเค ผมเลือกรูปแบบนี้นะครับ คลิกที่ Customize this Template นะครับ ผมจะลบหน้าอื่นๆออกนะครับ ผมจะเก็บไว้หน้าเดียวนะครับ ก็คือหน้าขอบคุณนี้นะครับ ลบข้อความที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ เก็บข้อความขอบคุณนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วใส่ข้อความเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โอเค ผมจะใส่คำว่า planner เข้าไปเพิ่มเติมนะครับ มาที่ element นะครับ ค้นหาคำว่าคลิกนะครับ โอเค ผมจะใส่ไอคอนคลิกตรงนี้นะครับ มาที่ Planner ของเรานะครับ เสร็จแล้วคลิกแชร์นะครับ คลิกที่ Template Link นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สร้างนะครับ ให้คลิกที่สร้าง Template Link นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Copy นะครับ กลับมาที่หน้าที่ได้ทำการออกแบบไว้นะครับ คลิกที่คำว่า Planner นะครับ มาที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาหาคำว่า Link นะครับ คลิกที่คำว่า Link นี้นะครับ เสร็จแล้ววางลิงก์ Planner ของเราลงไปนะครับ คลิก Done นะครับ ต่อไปมาที่แชร์นะครับ คลิกดาวน์โหลด ทำการดาวน์โหลดไฟล์ type เป็น พี ดี เอฟ Standard นะครับ คลิกดาวน์โหลด โอเค ตั้งชื่อให้กับไฟล์นี้นะครับ มาดูไฟล์ที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เมื่อลูกค้าดาวน์โหลดไปก็จะได้ไฟล์นี้ไปนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็จะคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เมื่อลูกค้าคลิกที่ลิงก์นี้นะครับ เขาก็จะสามารถแก้ไข Planner ที่เป็น Canva Template นี้ได้นะครับ โดย Canva Template ที่ลูกค้าแก้ไขนะครับ จะไม่ได้มากระทบกับ Canva Template ของเรานะครับ Canva Template ของเราก็ยังอยู่แบบปกตินะครับ ส่วนของลูกค้าที่ทำการดาวน์โหลดไปนะครับ ก็จะแก้ไขใน Canva ที่เป็นบัญชีของเขานะครับ โอเค เมื่อเราได้ไฟล์แบบนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปให้เรากลับมาที่ payhip นะครับ คลิกที่ Add First Product นะครับ คลิก Add Product นะครับ คลิก Add Product ที่เป็น Digital Product นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ปุ่ม Upload Product File นะครับ เลือกไฟล์ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ทำการใส่ชื่อให้กับรายการสินค้านะครับ โอเค ผมให้ ChatGPT เขียนชื่อรายการสินค้าและก็ Product Description ให้นะครับ ผมคัดลอกเอา Product Title มานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในชื่อของ Title นะครับ payhip กำหนดราคามาให้เรา ห้า เหรียญนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากราคา ห้า เหรียญเป็นราคา หนึ่ง เหรียญนะครับ เสร็จแล้วทำการใส่รูปภาพ Feature Product Image นะครับ คลิกที่ Upload Product Image นะครับ เลือกภาพที่เราได้ทำการเตรียมไว้มานะครับ ทั้งภาพหน้าปกแล้วก็ภาพ Mock up ของเพจนะครับ ให้ภาพหน้าปกนี้เป็นภาพแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการใส่รายละเอียดของรายการสินค้านะครับ โอเค ผมมาเอารายละเอียดของรายการสินค้าที่ ChatGPT นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปที่ช่อง description นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เลือกเป็น visible นะครับ ตรง advanced option นี้ผมไม่แก้ไขอะไรนะครับ ต่อไปคลิกที่ add product เลยนะครับ ลองคลิกที่ show my product นะครับ รายการสินค้ารายการแรกก็เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปไปทำขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือวิธีการรับเงินนะครับ เราจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกลับมาคลิกที่หน้า dashboard ก็ได้นะครับ คลิกที่ Set up Checkout นะครับ คลิกที่ Set up Checkout นะครับ เราสามารถรับเงินได้ สอง วิธีนะครับ ก็คือผ่าน PayPal แล้วก็ผ่าน Stripe นะครับ ใครมีทั้งสองนะครับ ทั้ง PayPal แล้วก็ Stripe นะครับ สามารถใส่ได้ทั้งสองเลยนะครับ โอเค คลิกที่ Link PayPal Account นะครับ ใส่อีเมลที่เชื่อมกับบัญชี PayPal เข้าไปนะครับ คลิกที่ Continue นะครับ Confirm PayPal Account นะครับ ล็อกอินเข้าไปใน PayPal Account ของเรานะครับ โอเค เมื่อเราลิงก์กับบัญชี PayPal ของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เครื่องหมายยืนยันแบบนี้นะครับสำหรับ Currency นะครับ ให้เลือกเป็น ยู เอส ดี นะครับสำหรับตรงนี้ให้ใส่ชื่อร้านของเราเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save Setting นะครับ ต่อไปไปทำขั้นตอนที่ สาม นะครับ มาที่ Dashboard คลิกที่ Customize Store Design นะครับ คลิก Customize Design นะครับ มาที่แถบด้านขวามือนะครับ ไปที่ Change Store Style นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Theme นะครับ คลิก View All Available Theme นะครับ เลือกรูปแบบธีมแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมเลือกธีมที่มีชื่อว่า Harvest นี้นะครับ กลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับ คลิกที่ Switch to another theme นะครับ โอเค ผมเลือกเป็นธีม Harvest นะครับ คลิกเลือกธีมนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Publish นะครับ ลองคลิกที่ Visit Your Store นะครับ โอเค นี่ก็คือหน้าตาร้านค้าของผมนะครับ เราจะไปทำการแก้ไขในส่วนของ About Me นะครับ กลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับ คลิก Continue Editing นะครับ คลิกที่ Back นะครับ คลิกที่ Back นะครับ เราจะเห็นว่ามีส่วนของ About Me อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความนะครับ แก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ ทุกครั้งที่แก้ไขนะครับ ก็มาคลิกที่ Publish ด้วยนะครับ ผมจะทำการใส่แบนเนอร์ให้กับเว็บไซต์บริเวณนี้นะครับ คลิกที่ Back นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Add Section นะครับ คลิกที่ Add Section นะครับ โอเค ผมจะใส่แบนเนอร์รูปแบบแรกนี้นะครับ โอเค คลิกเลือกเลยนะครับ สำหรับข้อความแล้วก็ปุ่มตรงกลางนี้ผมจะเอาออกนะครับ โอเค ลบออกเลยนะครับ โอเค ไม่มีข้อความแล้วก็ปุ่มแล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ Save ก่อนนะครับ ต่อไปไปทำการเปลี่ยนรูปภาพก่อนนะครับ คลิกที่ Back นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรง Advanced เนี่ยให้เราคลิกที่ Background นะครับ เราก็จะเห็นรูปตรงนี้นะครับ ก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับ คลิกที่ Replace นะครับ เราจะทำการอัปโหลดรูปภาพของเราขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือจะมาที่ Free Image ก็ได้นะครับ โอเค ผมจะลองค้นคำว่า Planner นะครับ โอเค ผมเลือกรูปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Choose this image นะครับ เลือกปรับตำแหน่งของรูปภาพตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมต้องการส่วนข้างบนมากกว่านะครับ ผมก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save ก่อนนะครับ ต่อไปผมจะคลิกไปที่ Back ก่อนนะครับ เสร็จแล้วทำการลากส่วนของ Heading ขึ้นมาไว้บน Collection นะครับ ลากขึ้นมานะครับ มาวางไว้บน Collection นะครับ ต่อไปก็มาคลิกที่ Publish นะครับ ลองไปดูที่ส่วนของหน้าบ้านนะครับ คลิก Visit Your Store นะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ ก็กลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับ คลิก Continue Editing นะครับ โอเค แถบของ Banner Cover มันกว้างไปนะครับ ผมจะกลับมาแก้ไขใหม่นะครับ มาที่ส่วนของความสูงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกขนาดตามที่เราพอใจนะครับ โอเค ผมลองเลือกที่ Medium นะครับ โอเค ขนาดนี้สวยแล้วนะครับ มาคลิกที่ Save นะครับ โอเค ผมก็ได้ขนาดที่พอใจแล้วนะครับ แต่ส่วนของรูปภาพเนี่ยผมคิดว่าผมจะไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ต่อไปผมจะไปทำการใส่ section อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ กลับมาที่หน้าออกแบบนะครับ คลิกที่ Add Section นะครับ เลือกรูปแบบ section ที่เราต้องการนะครับ ผมมาที่ Text นะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือก section นี้นะครับ ทำการแก้ไขข้อความนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการเปลี่ยนส่วนของข้อความนะครับ โดยข้อความที่อยู่ใน text เนี่ยผมจะเอาออกนะครับ เสร็จแล้วจะเปลี่ยนเฉพาะส่วนของ heading นะครับ เลือกรูปแบบของ heading นะครับ ผมจะเลือกเป็นรูปแบบของ heading ที่หนึ่งนะครับ Font size ผมจะเลือกเป็น large นะครับ ต่อไปมาที่ความกว้างของ content นะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบ medium นะครับ โอเค เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ save นะครับ คลิกที่ back นะครับ ผมจะทำการลากส่วนของ text นะครับ ขึ้นมาไว้บน heading นะครับ โอเค ลากขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วสีของ background สองส่วนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะแก้ไขส่วนของสีของ background ตรงนี้นะครับ ให้เหมือนกับสีของ background ของเมนูนะครับ โอเค คลิกแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วมาที่ background นะครับ เสร็จแล้วเลือกรูปแบบของ color นะครับ ผมเลือกเป็น color ที่สองนะครับ คลิก Save นะครับ โอเค สีของ Background ผมจะทำให้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ คลิกที่ Back นะครับ มาที่ส่วนของ Collection นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Color นะครับ เลือกสีของ Background นะครับ ส่วนของ About Me เนี่ยผมคิดว่าผมจะเอาออกนะครับ โอเค คลิก Back นะครับ มาที่ส่วนของ About Me นะครับ คลิกที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Delete Section นะครับ โอเค เปลี่ยนสีให้กับ Background ส่วนของ Footer นะครับ คลิกที่ Footer นะครับ มาที่ Color นะครับ เลือกสีของ Background นะครับ คลิก Save นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Publish นะครับ ลองคลิกที่ Visit Your Store นะครับ ผมจะกลับไปแก้ไขส่วนของ Banner นะครับ ให้มันเหมือนกับธีมตัวอย่างที่ผมเลือกมานะครับ ก็คือธีม Harvest นะครับ โอเค ผมกลับมาที่แก้ไขนะครับ คลิก Back นะครับ มาที่ส่วนของ Heading นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่ส่วนของ Background นะครับ ทำการเปลี่ยนความกว้างของ Background ใหม่นะครับ โอเค คลิก Save นะครับ ลองกลับมาดูเว็บไซต์ตัวอย่างของธีม Harvest นะครับ เห็นว่ารูปแบบของฟอนต์เขาสวยมากนะครับ ผมจะกลับไปแก้ไขส่วนของฟอนต์นะครับ กลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คลิกที่ Change Style นะครับ มาที่ฟอนต์นะครับ เลือกรูปแบบของฟอนต์ตามที่เราต้องการนะครับ เราสามารถแก้ไขส่วนของฟอนต์ที่เป็น heading ได้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเราก็จะเห็น Font Family อยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเลือกรูปแบบของฟอนต์นะครับ เห็นว่ารูปแบบของฟอนต์เปลี่ยนไปนะครับ โอเค เมื่อเราพอใจแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ กลับไปแก้ไขส่วนของฟอนต์ของ Body นะครับ คลิกที่ Paragraph นะครับ เลือก Font Family นะครับ คลิก Save นะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ Publish นะครับ ลองคลิกที่ Visit Store นะครับ เห็นว่ารูปแบบของฟอนต์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ รวมทั้งฟอนต์ที่อยู่ในรายละเอียดของรายการสินค้าด้วยนะครับ ต่อไปผมจะไปเพิ่มไอคอนของ Payment นะครับ กลับมาที่หน้าแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่แถบ Footer นะครับ มาที่ Show Payment Icon นะครับ เปลี่ยนเป็น Yes นะครับ เราก็จะเห็น Payment Icon ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Save นะครับ คลิก Publish นะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสร้างเว็บไซต์ร้านค้าที่ขายสินค้า digital Product นะครับ โดยในที่นี้ผมขาย Planner นะครับ ซึ่ง Planner นี้เป็น Canva Template นะครับ โดยลูกค้าที่ซื้อไปเขาสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่ง Canva Template นี้ก็เป็นสินค้าที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มี Canva Template Planner นะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมแนบไว้ที่ description ที่วิดีโอนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมีเว็บไซต์ที่มีโดเมนเนมของตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถจดโดเมนเนมนะครับ แล้วก็มาผูกกับเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เสร็จแล้วเว็บไซต์ก็จะเป็นชื่อโดเมนเนมของเรานะครับ นี่ก็เป็นเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งของผมนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะผูกโดเมนเนมใส่กับเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอแยกเอาไว้ให้นะครับ